ประกาศรับสมัครบัญชีม้าผ่าน เฟซบุ๊ก กันแบบโจ่งแจ้ง ล่อใจด้วยค่าตอบแทน สี่พัน บาทต่อบัญชี การันตีรายรับ สองถึงสามหมื่น บาทต่อเดือน เงื่อนไขคือต้องไปสแกนใบหน้าที่เมืองปอยเปตของกัมพูชา ภายในเวลาจ้าง หนึ่ง สัปดาห์ แต่ไม่มีหลักประกันว่าคนที่รับงานแบบนี้จะไม่ถูกขายต่อ เยาวชนอายุสิบเจ็ด
ให้เราเดินมา
ปีคนนี้เป็นเจ้าของบัญชีม้า
พอเรา
เจ็ดบัญชี
ตอนประมาณห้าชั้นได้
ถูกสถานีตำรวจภูธรบางกรวยออกหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาบัญชีม้าเมื่อเดือนมีนาคม
ใช่
เขาบอกว่าหลงเชื่อนายหน้า ตระเวนเปิดบัญชีม้าในกรุงเทพ ก่อนมีคนนำพาลักลอบข้ามไปฝั่งปอยเปต หน้าที่เดียวที่ต้องทำของเจ้าของบัญชีม้า คือคอยยื่นหน้าให้คนที่ถูกเรียกว่าบอสชาวจีน ใช้โทรศัพท์สแกนใบหน้าทุกครั้งที่มียอดโอนหลักหมื่นบาท หลังจากทำงานราวหนึ่งสัปดาห์ทุกบัญชีถูกอายัด เขาถูกขายต่อ บังคับทำงาน คอลเซ็นเตอร์ ตึกอื่นนานกว่า สอง เดือน ตอนนี้เขาได้รับความช่วยเหลือกลับไทยเมื่อกลางเดือนมิถุนายน เข้าข่ายเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
เขาจะมีห้องให้หนึ่งห้องเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเขาจะเรียกสแกนหน้าใช่พอถึงเวลาสแกนหน้าเสร็จปุ๊บเขาจะมาเรียกพอเราสแกนเสร็จแล้วกลับไปนอนกลับไปนั่งเล่นอยู่ในห้องทำอะไรก็ได้ตามปกติเลยพี่เพราะส่วนมากเวลาเขามาปุ๊บเขาจะให้เราสแกนเลยแล้วเขาไปเลยกลับเข้าไปในห้องเหมือนเดิม
อืม
ใช่
คืออยู่ดีๆก็ทำหน้าที่แค่เอาโทรศัพท์มายื่นให้เราสแกนหน้า
ใช่ครับ
วันๆเราสแกนหน้าเยอะไหมกี่ครั้ง
ก็เป็นสิบครั้งเขาบังคับให้ทำงานนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบทำที่นี้เราทำไม่ได้เสร็จปุ๊บเขาจะส่งตัวเราไปอีกที่หนึ่งไปเรื่อยๆ
อดีตพนักงานคอลเซ็นเตอร์ที่ทำงานกับเครือข่ายสแกมเมอร์ในกัมพูชานานหลายปี นำทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจที่ตั้งฐานคอลเซ็นเตอร์ในเมืองปอยเปต เขาอ้างว่าเกือบทุกอาคารร้านค้าถูกดัดแปลงเป็นที่ทำงาน มีเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ตั้งริมถนน และสายสัญญาณลากโยงเข้าตัวอาคารเป็นจุดสังเกต
ที่เราเห็นตู้ปั่นไฟวางอยู่เนี่ยข้างบนเป็น call center ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ สังเกตตรงประตูไหมจะมีที่สแกนนิ้วทุกประตูเลย เห็นไหมครับ
อืมซอยนี้ก็เป็นย่านที่พนักงานคนไทยอยู่กันเยอะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าฐานทำงานคอลเซ็นเตอร์จะมีห้องสำหรับเจ้าของบัญชีม้าคอยสแกนใบหน้า โอนเงินต่อไปยังบัญชีม้าอื่นๆอีกมากกว่า ห้า บัญชี ก่อนแปลงเป็นสกุลเงินดิจิทัล รู้กันว่าหลังกำแพงสูงเป็นอาณาเขตเว็บพนันออนไลน์เรียกกันว่าโซนสามตั้งประชิดแนวชายแดนไทยตรงข้ามตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศ บริเวณนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นงานสแกมเมอร์ของเยาวชนเจ้าของบัญชีม้าเจ็ดบัญชีมีบอสชาวจีนเป็นผู้สั่งการ
อันนี้คือตึกเขียวโซนสามที่มีชื่อ
ใช่ครับเมื่อก่อนจะเป็นเขียวล้วนแต่คือเขาเปลี่ยนสี
อาคารนี้เป็นจุดแรกที่เจ้าของบัญชีม้าบอกค่ะว่าถูกพามาทำงานสแกนใบหน้าให้กลุ่ม คอลเซ็นเตอร์ ชาวจีนแลกกับค่าตอบแทน สองพัน บาทต่อบัญชีค่ะเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อตึกเขียวโซนสามค่ะ มีข้อมูลว่าพนักงานในตึกนี้ทำหน้าที่เอเจนซี่ชักชวนคนมาเปิดบัญชีม้าผ่านสื่อออนไลน์พาลักลอบข้ามพรมแดนจ้างงานสแกนใบหน้าแล้วส่งต่อให้ คอลเซ็นเตอร์ กลุ่มอื่นๆทั่วเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชาค่ะ แหล่งข่าวนำสำรวจบริเวณอาคารที่เจ้าของบัญชีม้าวัย สิบเจ็ด ปีถูกส่งมาขายต่อจุดถัดมาทำงาน คอลเซ็นเตอร์ แบบหลอกให้รักแล้วโอนเงิน
อันนี้คือสำนักงานมันจะเป็น
ตึกไหนตึกขาวนี้ปะ
ที่เช่า ใช่ครับ
บริเวณด้านหน้าเป็นคาสิโนและโรงแรม อันนี้จะเป็นพนักงานทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คอลเซ็นเตอร์
ครับผมเนี่ยคนไทยทั้งนั้นเลยครับ
ใกล้เที่ยงซอยหลังตึกเต็มไปด้วยพนักงานคอลเซ็นเตอร์ลงมาจับจ่ายซื้ออาหาร
ตั้งแต่ชั้นสี่ขึ้นไปจะเป็นออฟฟิศทำงานของ call center และชั้นบนจะเป็นที่โยกย้ายเงินหรือที่เขาเรียกกันว่าบัญชีม้าจุดสแกนหน้า
พนักงานใช้ประตูหลังเป็นจุดเข้าออกหลัก มีลานจอดรถมอเตอร์ไซค์สองข้างทาง ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ตั้งอยู่ชัดเจน เมื่อบัญชีธนาคารถูกผู้เสียหายแจ้งความอายัดเป็นบัญชีม้า เจ้าของบัญชีที่มาทำงานสแกนใบหน้าจะถูกปล่อยตัวทันทีค่ะ เพราะหมดผลประโยชน์ เรียกกันว่าบัญชีตายปล่อยตัว เจ้าของบัญชีม้าจะไปไหนต่อไม่ได้ค่ะ เพราะไม่มีพาสปอร์ต ทั้งยังไม่ได้เงินตามที่ตกลงกันไว้ จึงถูกส่งตัวบังคับทำงานหลอกออนไลน์ ในตึกคอลเซ็นเตอร์ที่นี่ค่ะ คาสิโนตกแต่งสไตล์จีนย่านตลาดพุทรากลางเมืองปอยเปตเป็นฐานคอลเซ็นเตอร์จุดสุดท้ายทำงานหลอกเป็นคนรู้จักเพื่อยืมเงินก่อนเจ้าของบัญชีม้าวัย สิบเจ็ด ปีได้รับความช่วยเหลือกลับไทย อาคารสีฟ้าขาว ยี่สิบห้า ชั้นเชื่อมต่อกับอาคาร สิบแปด ชั้นถูกระบุเป็นฐานสแกมเมอร์รายใหญ่ มีบอสคนจีนมาเช่าพื้นที่ทำงานคอลเซ็นเตอร์จำนวนมาก ช่องทางเข้าออกอาคารที่เห็นมีพนักงานรักษาความปลอดภัยเข้มงวด ตึกนี้ยังเป็นจุดที่ผู้ต้องหาบัญชีม้า คดีหลอกผู้เสียหายโอนเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้ง สูญเงินกว่า สองร้อย ล้านบาท ให้การว่ารับจ้างเปิดบัญชี แล้วมาทำงานสแกนใบหน้า ถูกบังคับให้อยู่และทำงานอย่างไร้อิสรภาพนานกว่า หก เดือน ได้ค่าจ้าง สี่พัน บาทต่อบัญชี ก่อนหลบหนีกลับมา กระทั่งตำรวจไซเบอร์จับได้ที่เขตหนองจอกกรุงเทพเมื่อต้นเดือนมิถุนายน
มันเป็นลักษณะเหมือนโรงแรมธรรมดานะครับ ที่ฝั่งปอยเปตคือผมจะพูดนี้ว่า ไม่ว่าจะโรงแรมสถานพยาบาลด้านล่างเป็นโรงพยาบาลก็จริง แต่ชั้นบนคือที่ทำการทั้งหมดเลยครับมีเยอะครับ แล้วมันจะมีห้องลับ ห้องลับที่เราคนนอกไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ถึงขึ้นไปค้นตึกก็ไม่เจอครับ
ทำไมอ่ะ
มัน คล้ายๆว่าเราขึ้นไปใช่ไหมตรงลิฟต์และทางเดินอย่างเงี้ย เราจะหาทางเข้าไม่เจอครับ ถ้าไม่ใช่พนักงานเคยเข้า เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะใช้ของคนที่อยู่ในออฟฟิศ เขาจะไม่สรรหาคนนอกเข้ามาในการดูแลบัญชี เขาจะใช้อย่าง พนักงานคนนี้ทำงานอยู่ในออฟฟิศนี้ เขาก็จะขอซื้อบัญชีจากคนนี้มา เขาจะไม่ใช้ของคนนอก แต่ทุกวันนี้ก็คือพนักงานมันไม่กล้าเสี่ยง เพราะว่ามันรู้ว่ามันจะโดนอะไรบ้าง มันก็ต้องใช้วิธีการไปหลอกเอาคนข้างนอกมา เพื่อมารับผิดแทนมันเองครับ
ข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์ระบุว่า สาม เดือนที่ผ่านมามีการรับจ้างเปิดบัญชีม้า สแกนใบหน้าโอนเงินกันไปมา รวมมูลค่าหลายร้อยล้านบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังจะมีแนวทางรับมือใหม่ๆ เช่นขึ้น แบล็คลิสต์ เจ้าของบัญชีม้า หรือคนที่มีความเสี่ยงเป็นบัญชีม้า ไม่สามารถเปิดบัญชีใหม่ในทุกธนาคาร และอาจปรับลดวงเงินต่อครั้งในการสแกนใบหน้าให้ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทเพื่อให้ม้าใหม่เข้ามายาก และม้าที่มีอยู่ถูกกวาดล้างออกไป วาทินี ณวริศวิน ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน